ชายชราและเด็กชายผู้มองเห็นแสงแห่งความหวัง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขามีชายชราผู้หนึ่งชื่อลุงทอง เขามักใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาคนในหมู่บ้านรู้จักเขาดีในฐานะคนที่มักบ่นเรื่องชีวิตของตัวเองเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่เต็มไปด้วยความล้มเหลวหรือปัจจุบันที่เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าทุกวันของเขาเต็มไปด้วยเสียงถอนหายใจ และการนั่งอยู่หน้าบ้านด้วยสายตาเลื่อนลอย ชาวบ้านส่วนใหญ่หลีกเลี่ยงที่จะคุยกับลุงทอง เพราะไม่อยากฟังคำบ่นและความทุกข์ที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งวันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อน้อยย้ายมาอยู่กับครอบครัวของเขาที่หมู่บ้านนี้ น้อยเป็นเด็กชายวัย10 ขวบที่ร่าเริง และช่างสังเกตวันหนึ่งขณะที่เขาเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านเขาเห็นลุงทองนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่น้อยเดินเข้าไปหาแล้วถามด้วยความใส่ซื่อ ลุงครับทำไมลุงดูเศร้าจังเลย ลุงทองเงยหน้าขึ้นมองเด็กชายเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า ชีวิตของลุงมันไม่มีอะไรเหลือแล้วลุงเคยทำงานหนักแต่ก็ล้มเหลวทุกอย่างไม่มีใครสนใจไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ลุงและตอนนี้มันก็สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ น้อยฟังอย่างตั้งใจและเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น แต่ลุงยังมีวันนี้ไม่ใช่เหรอครับ วันนี้ลุงยังมีโอกาสที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นไม่ต้องใหญ่ ก็ได้ลุงลองยิ้มให้คนอื่นดูก่อนดีไหมครับ คำพูดของเด็กชายเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งลุงทองได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกแปลกใจ เพราะไม่เคยมีใครพูดอะไรแบบนี้กับเขามาก่อน วันถัดมาลุงทองลองทำตามที่เด็กชายบอกเขาเริ่มต้นด้วยการยิ้มให้เพื่อนบ้านที่เดินผ่านหน้าบ้านเพื่อนบ้านคนนั้นยิ้มตอบกลับ และทักทายเขาอย่างอบอุ่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ลุงทองรู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจ จากนั้นลุงทองเริ่มเปลี่ยนตัวเองทีละนิดเขาเริ่มพูดคุยกับคนในตลาดทักทายเด็กๆที่วิ่งเล่นและแม้กระทั่งช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้านเสียงหัวเราะของเขาค่อยๆกลับมาและรอยยิ้มก็กลายเป็นสิ่งที่เขาให้กับคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว หลายเดือนผ่านไปลุงทองกลายเป็นคนใหม่ เขาไม่ใช่ชายชราที่เงียบเหงาและเต็มไปด้วยความทุกข์อีกต่อไปแต่กลายเป็นคนที่ชาวบ้านรักและมักจะมาเยี่ยมเยียน วันหนึ่งลุงทองเดินไปหาน้อยที่กำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆเขาลูบหัวเด็กชายแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบใจเจ้ามากนะน้อย คำพูดของเจ้าในวันนั้นช่วยให้ลุงมองเห็นว่าชีวิตยังมีอะไรดีๆอีกมาก แม้แต่ในวัยของลุงทุกวันก็ยังมีความหวังอยู่เสมอ น้อยยิ้มกว้างและตอบกลับว่า ไม่เป็นไรครับลุงแค่ลุงยิ้มและมีความสุขผมก็ดีใจแล้ว ข้อคิดจากเรื่องนี้ ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้การเปลี่ยนแปลง ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โตบางครั้งแค่รอยยิ้มและการเปิดใจให้กับคนรอบข้างก็อาจเปลี่ยนมุมมอง และความรู้สึกในชีวิตได้อย่างมหาศาล